สวัสดีครับทุกคนวันนี้ตีจะมาแบ่งปันวิธีการตั้งค่าผู้ควบคุมห้องไลฟ์สดนะครับ อันนี้นะครับสำหรับใครที่มีผู้ติดตามเยอะนะครับ เวลาเราขึ้นมาไลฟ์สดเนี่ยนะครับ เราจะตอบคอมเมนต์ไม่ทันใช่ไหมครับ เราเนี่ยสามารถตั้งผู้ควบคุมห้องช่วยตอบได้เลยนะครับ ไปดูวิธีการกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เข้าที่หน้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของเราหรือที่ไหนก็ได้นะครับ แล้วก็กดอัปโหลดนะครับ กดบวกข้างล่างตรงกลางนะครับ เราจะทำการไลฟ์กัน นะ และก็กดคำว่าไลฟ์นะครับ ข้างล่างขวามือ นะครับ แล้วก็กดคำว่าการตั้งค่านะครับ แล้วก็กดคำว่าผู้ควบคุมนะครับ แล้วก็กดคำว่าเพิ่มผู้ควบคุมไลฟ์นะครับ แล้วก็ค้นหาบัญชีเนาะนะครับ เดี๋ยวตีจะเอาเป็นบัญชีสำรองละกันนะครับ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีบัญชีอ่าอาจจะเป็นมีแอดมินแอดมงแอดมินเนาะนะครับ ก็เพิ่มแอดมินอ่า TikTok เข้ามาได้ แต่ต้องมีเพื่อนกันก่อนนะ ต้องมีเพื่อน TikTok กันก่อนนะครับ ถึงจะพิมพ์ค้นหาแบบนี้ได้นะครับ ทีนี้เราเจอบัญชีที่เราต้องการและกดเพิ่มได้เลยนะครับ เพิ่มคู่ควบคุมได้เลยนะครับ อ่าทีนี้นะครับพอเรากดเพิ่มแล้วเนี่ยสิทธิ์เข้าถึงพื้นฐานนะครับ การตั้งค่าความคิดเห็นกดเปิดนะครับ ปิดการบัญชีกดเปิดบล็อกบล็อกบัญชีกดเปิดนะครับสิทธิ์แอดมินตรงนี้นะครับเขาเนี่ยสามารถทำได้หลายอย่างเลยเนาะนะครับนะเออเพราะฉะนั้นจะเพิ่มใครเป็นแอดมินเนี่ยต้องดูดีๆนะครับ อ่าทีนี้ก็กดยืนยันเลยนะครับ อ่า ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ